สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญต่ออาร์เซนอลนะไม่สำคัญต่อแมนยูเลยนะครับก็จะเป็นเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเป็นเกมนัดที่ 37 ของอาร์เซนอลแล้วก็จะเป็นนัดที่ 36 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าวันนี้นะครับแมนยูพวกเขาเนี่ยเป็นรองอาร์เซนอลอยู่ คือต้องทำ2ลูกอะนะครับถ้า 1 ประตูไม่เพียงพอก็ดูสถิตินะครับในการเจอกันของ 2 ทีมนี้ถ้านับในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ยอาร์เซนอลบุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดสามารถตบแมนยูได้แค่ 3 ครั้งตลอด 20 กว่าปีหลังตั้งแต่ปี 2002 จนถึงปีล่าสุดอะก็ลองคิดดูแล้วกันก็คือไม่เคยมีผลการแข่งขันที่ดีเลยส่วนยูไนเต็ดนะครับก็ตั้งแต่ปี 2000 ช่วงต้นๆเนี่ยก็คงลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลแต่ตอนนี้นะครับสถาปนาเป็นทีมที่ต้องไต่อันดับไปเล่นแค่ฟุตบอลยุโรปอย่างเดียวก็ถือว่าวันนี้สภาพความพร้อมก่อนเตะแมนยูก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าใช้รัดมุดฮอยลุนซ้ายเป็นทางด้านแรดฟอร์ดขวาเป็นกานาโชกลางใช้เป็นบูโน่แฟร์นันด์นะครับคู่กลางเป็นคอบบี้ไมนูกับแม็กโทมิเนวันนี้ถือว่าพร้อมก็หวั่นใจอย่างเดียวนะครับคาซิมิโร่กับอีแวนนะครับยืนเซนเตอร์คู่กันด้วยนะโอ้โหและโอนาน่าด้วยบันเทิงส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็กลางเนี่ยใช้เป็นโทมัสปาเต้กลับมาแล้วนะครับรวมไปถึงมาร์ตินโอเดกาดีแคนไลท์นะครับไคฮาวเวตตัวลุกขวาใช้เป็นบูกาโยซาก้าซ้ายเป็นทางด้านทอสซาก็ถือว่าวันนี้นะครับสำคัญอย่างที่บอกไปว่าต้องข้าม2ประตูก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลพวกพี่ๆเนี่ยเคยลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็มาเจอแมนยูที่เตะไปวันๆเนี่ยเบรกเกมเสิร์ฟและแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เจอใหญ่ๆเนี่ยมักจะทำให้พวกเขาเนี่ยอึดอัดถึงกับเหนื่อยได้นะครับวันนี้อาจจะไม่ถึง2ประตูแต่ในใจเชียร์ให้อาร์เซนอลชนะนะเพราะว่าถ้าเกิดซิตี้ไปเก็บเกมตกค้างได้เนี่ยนั่นหมายความว่าเกมวันนี้นะครับอาร์เซนอลหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์เลยถ้าเกิดซิตี้ไปเก็บสเปอร์ได้นะครับในนัดตกค้างนั้นหมายความว่าวันนี้อาร์เซนอลต้องเอาแต่ยังเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดนะครับยังเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดวันนี้เลือกเชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อีกหนึ่งสถิติอีกหนึ่งอย่างนะ ผมใส่เสื้อขาวอะทั้งฤดูกาลนะถ้าให้แมนยูด้วยการใส่เสื้อขาวไม่เคยแพ้ทั้งกำแพงแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะใครที่ติดตามกันคงรู้ดีเจอกันในไลฟ์สดนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ